วิหายมติสาจักวาจักเกตุงวาตาปิโรปิตมนังอติอันตพุทธังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโท
ตันเต
จะสามวันตุเตชยมังคลานิ
นัน
โทปนันทพุทธังวิพุทธังมเหเตโพ
เต
นันเตระพุทธเกนะธรรมาพยันโต
อิโต
ปเนสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กาเตเตพุทธเกนะสุตาตังอาทังรามังวิโสติจติเมธมกาวิดานัง
ญาณา
กันเตนะวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตาปิโมตชยมังคลาอัตตกาตายโยวาจโนตินติเน
สรเต
มนันเตตวานเนกวิวิธานิ
จุปัต
ตวานิโมกันสุขังอติกมายนโรสปัญญา
มหาการุณิโก
นันโตอิตายาสัพพปานินางปุระโตปารเมสัพพปัส
โต
สัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะ
เจ
ตุเตชยมังคลัญจยันโตโพธิยามโมเร
สักยา
นันตันติวันตโนเอวันตวังวิจโย
โห
ชยาสุตยมังอเรอปราจิตปันรังเกเต
เต
ปนวิโมกเรอภิเสกสาปพุทธานังอาปันโตปโมตันติสุนังกันตันสุมัง
คลังสุปาปา
ตันสุโหติตันสุขโนสุโมวันโตสุสเยนังพระมจาริสุมัน กินังกายกรรมังวาจากรรมังปัสกินาปดากินามโนกรรมังปณิเตเตป
ทา
กินาปดากินานิกตวานร
ปา
ตเตปดากิเน
ภวตุสา
ปมังคลานราคันตุสาปันเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัส
ตา
สุเตภวันตุเตภวันตุ